เมื่อวันที่ สิบ กันยายนที่ผ่านมาค่ะ ก็เกิดเหตุการณ์สุดสะเทือนใจขึ้นภายในสวนสัตว์ซาฟารีเวิลด์ค่ะ เป็นโซนสวนสัตว์เปิดหรือว่าซาฟารีพาร์คที่กรุงเทพมหานคร เมื่อมีเจ้าหน้าที่ค่ะที่ดูแลสัตว์มากประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปี ถูกสิงโตรุมทำร้ายจนเสียชีวิตต่อหน้านักท่องเที่ยวจำนวนมากที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวค่ะโดยเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะ เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่นักท่องเที่ยวจำนวนหนึ่งกำลังนั่งรถชมสัตว์โซนสัตว์ดุร้ายภายในซาฟารีเวิลด์ โดยบริเวณดังกล่าวเนี่ยเป็นพื้นที่เปิดที่สัตว์ค่ะสามารถเดินได้อย่างอิสระภายในพื้นที่เกิดเหตุ มีสิงโตทั้งหมดค่ะ เจ็ด ตัวแบ่งเป็นเพศผู้ สาม ตัวและเพศเมียเนี่ย สี่ ตัว ทันใดนั้นค่ะนักท่องเที่ยวเนี่ยที่กำลังเอ่อชมสัตว์อยู่ที่นั่งอยู่ในรถ ก็ได้เห็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เมื่อมีสิงโต ห้า ตัวค่ะ เริ่มเข้ามารุมทำร้ายเจ้าหน้าที่ประจำโซน นั่นก็คือลุงเจียนนั่นเองค่ะ ซึ่งหลายคนเนี่ยก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะไม่อยากเชื่อสายตาค่ะว่าจะเกิดเหตุการณ์รุนแรงเช่นนี้ต่อหน้าค่ะโดยลุงเจียนหรือนายเจียน รังคะรัสมีค่ะ อายุ ห้าสิบแปด ปี เป็นเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลสัตว์ ซึ่งปฏิบัติงานในสวนสัตว์แห่งนี้มาประมาณ ยี่สิบ ปีแล้ว เหลือเวลาอีกแค่ สอง ปีเท่านั้นค่ะ ลุงเจียนเองก็จะเกษียณอายุ ซึ่งลุงเจียนเองเนี่ยต้องบอกว่าทำงานมาที่ซาฟารีเวิลด์กว่า ยี่สิบ ปีค่ะ ไม่มีประวัติเคยถูกร้องเรียน ไม่เคยแบบว่าฝ่าฝืนกฎระเบียบใดๆ แล้วนิสัยของลุงเจียนเองเนี่ยก็เป็นคนที่มีบุคลิกใจเย็นแล้วก็รักสัตว์ค่ะ ซึ่งหลังเกิดเหตุค่ะ เจ้าหน้าที่เร่งเข้าช่วยเหลือแล้วก็นำตัวลุงเจียนส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายค่ะก็ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้และก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาค่ะ ซึ่งจากการตรวจสอบค่ะภายหลังเนี่ยพบว่าสิงโตที่มีส่วนร่วมในการก่อเหตุมีจำนวนทั้งสิ้น ห้า ตัว ตัวที่หนึ่งค่ะก็คือทรัมป์เพศผู้ซึ่งเป็นตัวเปิดตัวเริ่มทำร้ายก่อน แล้วตัวที่สองก็คือไบค์ค่ะเข้าร่วมในภายหลัง แล้วจากนั้นเนี่ยก็มีอ้อนอ้ายยาวเป็นเพศเมียเข้าร่วมมาทำร้ายตามลำดับค่ะโดยในจำนวนนี้ค่ะมีสิงโตที่โตเต็มวัยค่ะเพียงแค่สองตัวเท่านั้น ส่วนที่เหลือเนี่ยยังเป็นสิงโตวัยรุ่น ซึ่งในทางพฤติกรรมธรรมชาติของสัตว์ค่ะ เอ่อ ตัวที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยช่วงนี้ค่ะมันจะอยู่ในช่วงฝึกฝนทักษะการล่าเหยื่ออยู่ ซึ่งพอมีคนไปล่าเหยื่ออย่างนี้เนี่ยมันก็จะเข้าไปตามค่ะ และเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญค่ะอธิบายถึงสัญชาตญาณของสิงโตค่ะว่าตัวเมียเนี่ยจะเป็นผู้ล่าเหยื่อ ส่วนตัวผู้ค่ะจะคอยกินเหยื่อเมื่อถูกจับได้แล้ว ดังนั้นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ค่ะมันก็อาจสะท้อนถึงการฝึกซ้อมล่าในหมู่สิงโต โดยเฉพาะเมื่อสิงโตวัยรุ่นเริ่มเข้าร่วมตามตัวที่เริ่มก่อน ซึ่งก็คือทรัมป์ค่ะที่เป็นตัวเริ่มก่อนค่ะโดยเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญค่ะก็อธิบายว่าสัญชาตญาณของสิงโตค่ะตัวเมียมักจะเป็นผู้ล่าเหยื่อ ส่วนตัวผู้ค่ะจะคอยกินเมื่อเหยื่อเนี่ยถูกจับได้แล้ว ดังนั้นพฤติกรรมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ค่ะก็อาจสะท้อนถึงการฝึกซ้อมล่าในหมู่สิงโต โดยเฉพาะเมื่อสิงโตเนี่ยวัยรุ่นค่ะเริ่มเข้าร่วมตามตัวที่เริ่มก่อน ซึ่งตัวที่เริ่มก่อนนั่นก็คือทรัมป์ค่ะที่กระโจนเข้าใส่ลุงเจียน แล้วจากนั้นตัวอื่นเนี่ยก็ค่อยๆเดินตามมาตามลำดับค่ะโดยเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะวันที่ สิบเอ็ด กันยายนค่ะอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ออกแถลงค่ะว่าขณะนี้สิงโตทั้งห้าตัวถูกกักขังไว้รวมกันกับอีกสองตัวในกรงขนาดใหญ่กว่าเดิมซึ่งจะช่วยลดความเครียดของสัตว์ค่ะพร้อมใช้เป็นมาตรการฝึกให้เข้าใจว่า ทำแบบนี้เนี่ยไม่ถูกต้องแล้วก็ไม่ควรจะทำร้ายมนุษย์อีกซึ่งหากไม่สามารถปรับพฤติกรรมได้ทางสวนสัตว์เนี่ยอาจจะต้องมีการย้ายสิงโตเหล่านี้ค่ะไปที่พักสัตว์ของบริษัทที่จังหวัดปราจีนบุรีแล้วนำสิงโตชุดใหม่เข้ามาทดแทนที่ซาฟารีเวิลด์แทนค่ะซึ่งจากการประเมินลักษณะภายนอกสิงโตทั้งห้าตัวค่ะยังมีความเครียดและหวาดระแวงสุขภาพเนี่ยสุขภาพของสิงโตค่ะผ่านเกณฑ์แต่ว่าบางตัวเนี่ยก็มีอาการของโรคผิวหนังที่เกิดจากเชื้อราซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับที่ก่อเหตุและแม้มาตรการนี้ค่ะยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ในแวดวงผู้เชี่ยวชาญว่าสิงโตค่ะมันจะสามารถเรียนรู้พฤติกรรมเช่นนี้ได้จริงหรอไปขังไว้แบบนี้เนี่ยจะสำนึกหรือจะรู้จริงๆหรอแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่มีคำตอบค่ะแต่ก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ต้องดำเนินการเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุในลักษณะเดียวกันในอนาคตค่ะในเวลาต่อมาค่ะทางด้านน้องสาวของลุงเจียนก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์ค่ะบอกว่าครอบครัวจะดำเนินการพิธีจัดศพของลุงเจียนตามความเชื่อของชาวมอญซึ่งเชื่อว่าการเสียชีวิตของลุงเจียนเนี่ยเป็นการเสียชีวิตที่ผิดธรรมชาติค่ะเป็นการเสียชีวิตที่ไม่ปกติหากจะเผาศพทันทีเนี่ยทางครอบครัวก็บอกว่ามันจะไม่ส่งผลดีต่อคนในครอบครัวเพราะว่ามันมีความเชื่อว่าถ้าตายแบบผิดธรรมชาติค่ะมันจะทำให้คนในครอบครัวคนอื่นเนี่ยมีอันเป็นไปซึ่งดังนั้นเนี่ยจะมีการเก็บร่างของลุงเจียนไว้ที่วัดเป็นเวลาสามปีแล้วเมื่อครบกำหนดค่ะจะทำพิธีสวดพระอภิธรรมสามวันสามคืนก่อนทำการฌาปนกิจตามหลักศาสนาพุทธค่ะในเวลาต่อมาค่ะทางด้านพลตำรวจตรีวิรุธสุภสิงห์สิริปีชาค่ะผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจแพทย์นิติเวชค่ะได้ออกมาเปิดเผยผลการชันสูตรศพของลุงเจียนว่าสภาพร่างกายของลุงเจียนมีบาดแผลฉกรรจ์หลายแห่งโดยเฉพาะบริเวณลำคอแขนขาและลำตัวซึ่งส่งผลให้กระดูกหักค่ะแล้วก็เส้นเลือดใหญ่ฉีกขาดทำให้เสียเลือดจำนวนมากค่ะซึ่งแผลสำคัญสามจุดค่ะที่ทำให้เสียชีวิตเนี่ยสาเหตุการเสียชีวิตหนึ่งค่ะก็คือคอหลังจากที่ลุงเจียนโดนสิงโตกระโจนตะปบเข้าใส่ค่ะกระดูกคอหักทำให้ลุงเนี่ยไม่สามารถลุกหรือต่อสู้ได้จึงเป็นเหตุที่ทำให้หลายๆคนเห็นตามคลิปค่ะที่มีการเผยแพร่ออกมาว่าทำไมลุงเนี่ยถึงไม่ขยับเลยทำไมถึงไม่มีการร้องขอความช่วยเหลือใดๆส่วนสองค่ะก็คือต้นขาเส้นเลือดแดงแล้วก็ดำเนี่ยฉีกขาดทำให้เลือดไหลไม่หยุดและข้อสามก็คือหลอดลมได้รับบาดเจ็บทำให้ลุงเจียนเนี่ยไม่สามารถที่จะเปล่งเสียง หรือร้องขอความช่วยเหลือออกมาได้ตามคลิปที่นิ่งแล้วก็เงียบไม่เคลื่อนไหวเลย ซึ่งนอกจากนี้ค่ะยังมีซี่โครงหักทั้งสองข้างไหปลาร้าหักค่ะ และบาดแผลฉีกขาดจากการกัดของสัตว์แบบชัดเจน ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็ยืนยันถึงเรื่องที่หลายๆคนค่ะสงสัยเกี่ยวกับเรื่องร่างกายของลุงเจียนค่ะ ที่บอกว่าเออสิงโตเหล่านี้เนี่ยหิวหรือเปล่าจึงมามีการเข้ามาตะปบทางด้านลุงเจียน ซึ่งต้องบอกว่าอวัยวะของลุงเจียนทั้งหมดค่ะยังอยู่ครบ บาดแผลทั้งหมดเนี่ยเกิดจากการโดนรุมทำร้ายไม่ใช่การกินค่ะ ก็คืออวัยวะทุกอย่างไม่ได้ถูกสิงโตกินแต่อย่างใด เพียงแต่ว่าเหมือนกับว่ามันเข้ามาแบบเข้ามาฉีกเข้ามากัดค่ะ แต่ว่าไม่ได้กินเข้าไปค่ะ และแม้จะมีภาพเหตุการณ์จากนักท่องเที่ยวค่ะ แล้วก็ผลการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ แต่ว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยต้องบอกว่ายังคงทิ้งคำถามไว้มากมายว่าทำไมสิงโตที่ดูเชื่องมาหลายปี จึงมาแสดงพฤติกรรมที่รุนแรงขึ้นในทันทีแบบนี้ มีปัจจัยกระตุ้นหรือเปล่า เช่นกลิ่นหรือพฤติกรรมของมนุษย์ที่ทำให้สิงโตเนี่ยเข้าใจผิดหรือไม่ หรือมีคำถามค่ะบอกว่ามาตรการด้านความปลอดภัยในพื้นที่เปิดของสวนสัตว์แห่งนี้เนี่ยมีประสิทธิภาพเพียงพอแล้วหรือยัง รวมถึงค่ะสิ่งที่คนในวงการสัตว์สงวนกังวลนั่นก็คือ มาตรฐานการดูแลสัตว์ในสวนสัตว์เอกชน ควรมีการกำกับตรวจสอบจากรัฐมากขึ้นหรือเปล่า เพื่อป้องกันเหตุการณ์ลักษณะนี้ในอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นอีกค่ะ ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์